ถ้าไปทำการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บแบบไม่ถูกวิธีก็อาจจะส่งผลให้ผู้บาดเจ็บคนนั้นทุพพลภาพนะครับพิการถาวรหรือสามารถเสียชีวิตได้เราถึงจำเป็นจะต้องมีการปฐมพยาบาล นะครับเราจะ เราจะต้องรู้หลักการว่าถ้าจะเคลื่อนย้ายเราต้องจะต้องทำยังไงก่อนนะครับอุปกรณ์หลักๆนะครับที่ ผมคิดว่าควรที่จะมีนะครับจะมีติดรถก็จะมีอยู่สี่อย่างหลักๆหนึ่งผ้าสามเหลี่ยมนะครับในลักษณะการใช้ผ้าสามเหลี่ยมนะครับหลักๆที่ ท่านทราบดีก็คือในเรื่องของการทำขันชะเนาะก็คือการห้ามเลือดนะแขนขาดขาขาดทำขันชะเนาะห้ามเลือดไว้มากกว่าหนึ่งเซนติเมตรแน่นอนนะครับอันนี้ก็หนึ่งประมาณหนึ่งเซนติเมตรยาวประมาณยี่สิบ ยี่สิบเซนติเมตรท่านก็คือผ้ายืดพันแผลนะครับผ้ายืดพันแผลนะครับหรือหรือเรียกยาวๆว่า อี บี ก็จะเรียกว่า top gauze นะครับหรือ conform แต่ในการหยุดหายใจของผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วยเนี่ยควรที่จะช่วยภายในสองนาทีนะครับเพราะถ้าเกิดว่าไม่ช่วยภายในสองนาทีก็อาจจะทำให้หัวใจนะครับ สูบฉีดเลือดไม่สะดวกหัวใจได้รับออกซิเจนนะครับไม่เพียงพอนะครับสูบฉีดเลือดแล้วทำให้ออกซิเจนไปไปเลี้ยงสมองได้ไม่เพียงพอประมาณนี้นะครับก็อาจจะทำให้ผู้บาดเจ็บหยุดหัวใจหยุดเต้นได้ นะครับต่อจากการหยุดหายใจสองนาทีหัวใจก็จะหยุดเต้นนะครับซึ่งในการ หัวใจหยุดเต้นนั้นทุกท่านจะต้องทำการช่วยเหลือ ซี พี อาร์ ภายในกี่นาทีครับสี่นาทีนะครับเกิดว่าบาดแผลนั้นใหญ่นะครับเส้นเลือดเส้นเลือดเส้นเลือดแดงหรือเส้นเลือดใหญ่ขาด ก็มีโอกาสที่จะทำให้เสียชีวิตได้จากการเสียเลือดนะครับสี่ก็คือภาวะช็อก ภาวะช็อกก็อาจจะเกิดจากอะไรครับ อยู่ดีทำไมถึงช็อก หัวใจทุกท่านเนี่ยบีบแล้วก็คลายตัว เต้นกระตุกนะครับกระตุกไปเป็นจังหวะเป็นจังหวะเป็นจังหวะเป็นลักษณะเหมือนเหมือนคลื่นไฟฟ้าหมุนเวียนที่อยู่ในร่างกายของท่านนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีคลื่นไฟฟ้า จากภายนอกเข้ามาเช่นโดนไฟช็อตไฟดูดก็คืออย่าตื่นเต้นนะครับพยายามรวบรวมสติตัวเองให้มั่นคง แล้วก็ทำการอะไรครับเรียบเรียงขั้นตอนการช่วยเหลือ เช่นผู้ป่วยล้มลงอาจจะหมดสติหัวใจหยุดเต้นหยุดหายใจท่านต้องคิดเลยว่าถ้าเกิดว่าเจอผู้ป่วยหยุดหายใจท่านจะทำไงช่วยหายใจภายในสองนาทีนะถ้าเกิดว่าใจหยุดเต้นต้องยังไงต้องทำการ ซี พี อาร์ ภายในสี่นาทีนะต้องวางแผนในใจนะวางแผนด้วยนะพอตั้งสติตัวเองได้แล้วสติตัวเองมั่นคงแล้ววางแผนในการที่จะทำการช่วยเหลือ นะไปในใจทั้งนี้ต้องมองดูอาจจะมีอาจจะเป็นต้องได้ใช้อุปกรณ์ท่านก็ต้องมองพื้นที่ข้างๆด้วยนะครับอันนี้คือขั้นตอนแรกขั้นตอนที่สองก็คือไปถึงให้ผู้ป่วยนอนราบนะครับดูลักษณะของการ ประเมินเบื้องต้นตามแรงดึงดูดของของโลกก็จะให้ศีรษะสูงกว่าเท้า นะครับอันนี้อันนี้กรณีหน้าแดงนะครับแต่ถ้าเกิดหน้าซีดเลือดอาจจะอยู่บริเวณด้านล่างมากกว่านะครับก็ให้ศีรษะต่ำกว่าขาประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ ขอความช่วยเหลือ ง่ายๆก็คือขอความช่วยเหลือจากใครครับ หน่วยแพทย์ฉุกเฉิน
ฉุกเฉินกู้ชีพกู้ภัย
นะครับหรือกู้ภัยนะครับ โดยการโทร หนึ่งหกหกเก้า เป็นเรื่องของการตรวจการหายใจนะครับ ตรวจการหายใจเช่นหายใจหรือเปล่า มีการตกเลือดหรือไม่นะครับ เพราะในลักษณะของการหยุดหายใจพร้อมกับการตกเลือดเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้ผู้บาดเจ็บรายนั้นเสียชีวิตได้เร็ว ก็ขั้นตอนที่หกนะครับ ปลดเสื้อ ถ้าในลักษณะของการปลดเสื้อนะครับ อาจจะมีโอกาสหนึ่ง แค่เป็นลักษณะของการเป็นลมเฉยๆลมแดดนะครับ บางคนอาจจะมี heat stroke มาด้วยนะครับ heat stroke การปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็อย่างได้ทราบก็ลดความร้อนให้เขาด้วยการเพิ่มความเย็นกายชีพจรการหายใจแล้วก็ความดันโลหิต วิธีการสังเกตนะครับกรณีที่ตัวเย็นผิวหนังชื้นนะครับ ตัวเย็นเรียกดูง่ายๆเลย อาจจะซีดด้วยรวมถึงการซีดด้วยแล้วก็คล้ำนะครับแน่นอนถ้าซีดเนี่ยตัวเย็นแน่นอน สัญญาณชีพที่สองก็คืออะไรครับเพาหรือ การเต้นของหัวใจนะครับชีพจร ปกตินะครับเอาแบบปกตินะครับ ปกติของเราอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบ ครั้งต่อนาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเร็วกว่านั้นก็อาจจะเป็นเด็กทารกนะครับ เด็กทารกเนี่ย เขาก็จะหัวใจเต้นเร็วอยู่แล้วนะครับ ช้ากว่านั้นเช่น หกสิบ ครั้งต่อนาที การไหลเวียนก็ไม่ค่อยดี หรือบางคน ไม่ได้เกี่ยวกับการไหลเวียน แต่จะเป็นนักกีฬา นักกีฬาที่เขา วิ่งซ้อมนะครับซักซ้อมทุกอย่างเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของการควบคุมลมหายใจนะครับควบคุมลมหายใจเข้าออกในขณะที่ออกกำลังกายแบบใช้ออกซิเจน หรือไม่ใช้ออกซิเจน อันนี้ก็แล้วแต่เขาไปไปตามทฤษฎี การเต้นของหัวใจของเขาก็จะช้า คือเหมือนกับการเขาควบคุมควบคุมได้ได้ดีมากกว่าคนปกติ นะครับ ส่วนอาการของผู้บาดเจ็บนะครับ ถ้าเกิดว่าเต้นเบาเร็วมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาทีเนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกอาจจะมีบาดแผล อาจจะมีการบกพร่องในเรื่องของการไหลเวียนโลหิตนะครับ หัวใจ ไม่มีแรงในการบีบแล้วก็คลายตัว จนเข้าสู่หัวใจวายตำแหน่งของการจับชีพจรจำได้ไหมครับจับได้ตรงไหนได้บ้างเอ่ยคอถ้าเป็นผู้ชายจะง่ายหน่อยอยู่ข้างๆลูกกระเดือกถ้าเป็นผู้หญิงก็จะไล่จากขากรรไกรนะครับมาหาคางบริเวณกลางๆในกรณีที่มีบาดแผลบริเวณข้อมือบริเวณแขนเนี่ยท่านสามารถกดตรงนี้ได้ อ่านี่คือจุดที่สองนะครับ จุดที่สามตรงไหนครับ ข้อมือวัดง่ายๆคือโคนนิ้วโป้ง ขาหนีบนะครับห้า หลังเท้าหกก็คือบริเวณ ข้อเท้าด้านในหรือบริเวณใต้ตาตุ่ม อันนี้หลังเท้าคือมีแรงดันเยอะนะครับ อันนี้ก็คงจะไม่จะไม่ตายจะไม่ตายไวเอาง่ายๆไปถึงจับได้ที่เท้าโอเค น่าจะไม่ตายไวหรอกเออพอแต่พอมาถึงจับที่เท้าก็จับไม่ได้ แต่จับได้ที่ข้อมือเออเริ่มเริ่มคิดแล้วเริ่มเริ่มเริ่มคิดแล้วว่าความดันอาจจะตกหรือเปล่าความดันโลหิตสองจุดนะเปรียบเทียบสองจุดเหมือนกันถ้า เปรียบเทียบสองจุดพร้อมกัน ถ้าเกิดว่า ขาสบายๆบริเวณหลังเท้าจับได้ก็ไม่มีปัญหาอะไร พอถ้าเกิดว่าจับชีพจรที่คอไม่ได้ ถ้าหากความดันโลหิตน้อยกว่า หกสิบ มิลลิเมตรประหลอดก็คือจับที่คอไม่ได้เนี่ย ผู้ป่วยก็จะเข้าสู่ภาวะช็อก การห้ามเลือด ทุกท่านทราบอยู่แล้วว่า ในร่างกายของทุกท่านเนี่ย มีเลือดอยู่ในร่างกายเท่าไหร่ครับคิดว่าประมาณ ห้า ลิตรครับ ห้า ลิตรเนี่ย ท่านเนี่ยจะ ห้ามสูญเสียเป็นอันขาด ก็คือถ้าเกิดว่าท่านไปบริจาคโลหิต ท่านไปบริจาคโลหิตเนี่ยเขาก็จะเอาเลือดท่านไปไม่เกิน ห้าร้อยซีซีแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามากกว่านี้ก็อาจจะมีอันตรายได้ จะเข้าสู่ภาวะช็อกเนี่ยก็คือคนที่สูญเสียเลือดเลือด มากกว่า หนึ่งพัน ซีซี หรือ หนึ่ง ลิตร ของการเต้นหัวใจเนี่ย มันจะมีการสูบฉีดเลือดประมาณเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ซีซี นะครับ เจ็ดสิบ ซีซี ท่านลองเอา ห้าพัน เจ็ดสิบ หาร ห้าพัน ก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเอ็ด กว่าๆนะครับ ฉะนั้นเฉลี่ยการเต้นหัวใจของคนเราโดยเฉลี่ยนะครับ ก็คือจะเต้นประมาณ เจ็ดสิบสอง ครั้งนาที เรื่องของร่างกาย เนี่ยที่หมุนเข้าออกเข้าออกภายในหัวใจเนี่ยจะมี หลอดเลือดอยู่กี่ชนิดครับ อ่านะครับหนึ่งคือ เลือดแดงสองมีแดงก็ต้องมี ดำมีดำแล้วก็ต้องมีอันเล็กๆฝอยนะครับเส้นเลือดฝอยนะครับเอ่อท่านคิดว่าภายนอกกับภายในอันไหนอันตรายกว่ากัน ภายในอันตรายมากกว่าใช่ไหมครับ เนื่องจากว่าท่านไม่รู้ว่ามีการตกเลือดตรงไหนนะครับ โดยเฉพาะบริเวณสมองเลย เส้นเลือดในสมองแตก นะครับเขาจะมีหลักการของการอะไรครับ fast fast ก็คือ F A S T นะครับ fast ที่แปลว่าเร็วอะครับ เคยได้ยินไหมครับ fast F ตัวแรกก็คือ face face ที่ที่แปลว่าว่าใบหน้า นับหน้าเนี่ย ถ้าเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ย ท่านคิดว่าเขาจะควบคุม อันนี้ได้ไหมบริเวณใบหน้าได้ไหมไม่ได้แน่นอน ง่ายๆคือปากเบี้ยว อ่าอยู่ดีทำไมพูดอยู่ดีทำไมปากเบี้ยว เนี่ยเริ่มเป็นลักษณะเส้นเส้นเลือดแล้วนะครับ F ตัวแรกนะครับ ตัวต่อไปก็คือ A A คืออะไรครับ arm อ่าแขนขาอ่อนแรง นอกจากปากเบี้ยวแล้วแขนขาอ่อนแรง ท่านประเมินได้เลย สมองแน่นอน เส้นเลือดในสมองแน่นอน S S ที่แปลว่า speech ก็คือเป็นการพูด เริ่มพูดไม่ชัด time นะครับ ท่านจะต้องส่งเขาไป โรงพยาบาลด้วยความรวดเร็วกระวายตื่นเต้นนะครับ กระหายน้ำคลื่นไส้อาเจียน นะครับ ผิวหนังเย็น ผิวหนังซีด ชีพจรเต้นเบา อันนี้เป็นลักษณะของการตกเลือดภายในหมดเลยนะครับ แล้วก็ อาจจะมีบาดแผลฟกช้ำ ที่ศีรษะ มาดูตกเลือดภายนอก ตกเลือดภายนอกนะครับ วิธีการสังเกต อย่างที่ท่านทราบก็คือเส้นเลือดแดง ง่ายๆ คือสีแดงสดนะครับ ไหลออกตามจังหวะการเต้นหัวใจ เส้นเลือดดำนะครับ ดำจะเป็นสีคล้ำก็จะไหลเอ่อออกมาเลย เลือดที่ออกมาจากเส้นเลือดฝอยเนี่ย แผลลักษณะบาดแผลก็จะเป็นแผลแบบ ถลอกทั้งแผลฉีกขาดทั้งแผลตัดนะครับ ในกรณีแผลลึกนะครับ ให้ท่านทำ power ball ทำแล้วก็ยัดไปด้วยทำแล้วก็ยัดทำแล้วก็ยัดทำแล้วก็ยัด ยัดไปจนกว่าคอนฟอร์มเนี่ยจะเข้าไปในแผลจนเต็ม สามารถที่จะ ดูดซึมหรือซับเลือดที่อยู่ในแผลเนี่ยมากพอที่มันจะไม่ไหลออกมาได้ มากพอที่จะไม่ให้ในในแผลเนี่ยมีช่องว่าง พอเต็มเสร็จแล้วท่านก็ทำทำการพันรอบ นะครับพอพันรอบเสร็จแล้วนะครับท่านจะสังเกตว่าที่ท่านยัดมาเนี่ยมันจะนูนขึ้นเพราะอะไรครับมันมีความหนามากขึ้น นะครับมันก็จะนูนขึ้นมา มันประโยชน์ของการนูนคือคือว่ามันสามารถที่จะซับเลือดที่มันอาจจะไหลออกมาตามได้ นะครับอันนี้คือลักษณะของการพันแผลฉีกขาดแล้วก็แผลตัด และถ้าเกิดว่ามันยังไหลอยู่ล่ะครับที่ผ้ายืดพันแผลก็สามารถพันทับเข้าไปได้ ถ้ากรณีนี้ก็คือมันยังซึมออกมาอยู่นะครับ ให้ท่านนับพันทับเข้าไปเลยแผลก็คือให้ยกขึ้นมาด้วยนะครับยกให้เหนือหัวใจเพราะถ้าเกิดว่ายกมาเหนือหัวใจเนี่ยแรงในการที่จะสูบฉีดเลือดให้เลือดออกเอ่อมีแรงดันและทำให้เลือดออกเยอะมากกว่าเดิมเนี่ยมันก็จะน้อยลงบาดแผลนะครับหรือตามวัสดุที่ปากขานี่แหละ จากนั้นนะครับให้ทำให้ทำการใช้ อี บี หรือมีคอนฟอร์มอีกกันก็ได้ครับนับล็อก fix แซนด์วิชชิ้นนี้ ให้ ยึดวัสดุชิ้นนี้กับอวัยวะของผู้บาดเจ็บรายนั้นนะครับ ปล่อย นะครับสลับสองฝั่งนะครับสลับซ้ายขวา แต่ถ้าเกิดว่าเลือดไม่หยุดไหลทำไมครับก็สามารถใช้ อี บี ช่วยพันได้มุมผ้านะครับก็หา หาที่เหน็บไว้นะครับโดยที่ มุมที่เหน็บนะครับห้าม ห้ามเอาไปชนกับบาดแผลขันชะเนาะสูงมากเกินไปเช่นมือขาดอยู่แค่เนี้ย ถ้าเราไม่ไปพันสูงมาขนาดเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรครับเนื้อเยื่อต่างๆตั้งแต่ตรงนี้จนถึงจุดที่ขาดไปอ่ะจะโดนทำลายไปทั้งหมดแทนที่เขาจะเสียแค่มือเขาอาจจะเสียไปทั้งแขนฉะนั้นในการพิจารณาในการการทำขันชะเนาะหรือคือเราจะทำการขันชะเนาะเหนือแผลไปประมาณ สองถึงสี่ นิ้วเท่านั้นนะครับผม และวิธีการนะครับวางลงไป แล้วก็ม้วนขึ้นมาด้านบนมัดหนึ่งทบ นำไม้นะครับไม้ขันชะเนาะวางทับไว้แล้วก็มัดยึดไว้ครับพอยึดไม้เสร็จแล้วนะครับให้ทำการ ยกขึ้นก่อนนะครับยกขึ้นก่อนแล้วก็ทำการหมุน นะหมุนจนกว่านะครับสังเกตดูเลือดหยุดไหลแล้วค่อยยึดก็เป็นลักษณะของการใช้สายรัดห้ามเลือดนะครับซึ่งจริงๆถ้าเป็นวัสดุที่ใช้
อ่านเห็นเลย
ได้ผลจริงๆก็คือเป็นเข็มขัดหนังเส้นนี้นะครับมีความหนา สองชั้น ใส่ไปที่อวัยวะที่ทำการขันชะเนาะนะครับดึงขึ้นดึงลง ใส่เข็มขัดไปก็อาจจะสามารถใช้ได้ในลักษณะนี้เย็นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ห้ามสูตรเย็นอะไรต่างๆนานาเออไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันสูตรเย็นสูตรคริสตัลอะไรน้ำปงน้ำปลาตาปลาหมึกอันนั้นห้ามเด็ดขาดนะครับห้ามแม้กระทั่งดีกรีไหนก็ตามนะครับ <laughs> เพราะว่าจะเห็นเนาะตามความเชื่อของเอ่อผู้เฒ่าผู้แก่เนาะก็บอกเออเอานี้ไปใส่น้ำปลาไปเออใส่ยาสีฟันไปเหลือแต่จะใส่ผงชูรสกับพริกผงแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องนะครับโอ้ยใส่ไปใส่มาแซ่บเพราะว่า ไม่ต้องนะครับห้ามเด็ดขาดเลยนะครับคือระดับสองนะครับมีแผลพุพองด้วยมีถุงน้ำห้ามเจาะนะครับห้ามทายาทุกชนิดถ้าเกิดแผลใหญ่มากมากๆนี่ส่งโรงพยาบาลเป็นถึงขั้นนี้แน่นอน ไฟอะไรรุนแรงแน่นอนเสื้อผ้าอะไรเนี่ยมันจะมันจะละลายจะติดผิวหนังเขาห้ามถอดเสื้อเขาเป็นอันขาดนะครับวิธีการปฐมพยาบาลนะครับห้ามถอดเสื้อนะเพราะว่าถ้าถอดเสื้อหรือพยายามพยายามที่จะดึง เครื่องแต่งกายเขาออกมาเนี่ยอาจจะมีเนื้อมีหนังอะไรติดออกมาด้วยนะครับอย่าแช่หรือจุ่มแผลในน้ำเย็นห้ามเด็ดขาดน้ำครับน้ำเย็นเพราะว่าน้ำเย็นอาจจะเป็นส่วนทำให้ เขาเรียกว่าอุณหภูมิร่างกายของผู้บาดเจ็บเนี่ยที่มันผิดปกติอยู่แล้วเนี่ยพอมันไปโดนน้ำเย็นเข้าเนี่ยอาจจะช็อกได้เปิดปิดง่ายเลยคือ มันไม่ออกมาเออมันไม่ได้เปิดออกมา คือกระดูกที่หักเนี่ยมันไม่ได้แหลมทะลุเนื้อเยื่อของผู้บาดเจ็บรายนั้นออกมาให้เห็นเป็นกระดูกให้เห็นเป็นสีขาว การประเมินคร่าวๆก็จะเป็นขั้นตอนของการทำ เอ็ม ก็คือลูบดูบาดแผลไปด้วยแล้วก็ขยับไปด้วยนะขยับไปด้วยอาจจะมีได้ยินเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบหรือจับไปแล้ว นะครับคนบาดเจ็บหรือผู้ป่วยร้องมาเป็นภาษาอาร์เจนตินาว่าเอออย่างเงี้ยก็ใช่เลย ภาษาอาร์เจนตินาครับ ถ้าผ่านแบบเปิดก็จะเป็นลักษณะนี้ก็คือมีกระดูกนะครับโผล่ออกมาพันรอบ นะครับพันรอบยอด ยอดของกระดูกชิ้นนี้ไปด้วยนะครับก็คือพันรอบฝั่งข้างล่างข้างบนอ่ารอบขาเสร็จแล้วก็ให้พันรอบ รอบกระดูกนี้ขึ้นไปเขาเรียกว่ากระดูกต้นคอกระดูกคอหักนะครับการเคลื่อนย้ายเราต้องทำการดามก่อนแต่การปฐมพยาบาลที่ดีที่สุดนะครับถ้าไม่จำเป็นห้ามเคลื่อนย้าย นะครับห้ามเคลื่อนย้ายเป็นอันขาดถ้ากรณีที่กระดูกคอกระดูกต้นคอหักนะครับหรือกระดูกสันหลังหักให้เขานอนนิ่งอยู่กับอยู่กับที่เลยเรียกหนึ่งหกเก้า ที่ผมพันไว้เพื่ออะไรครับ ไม่ให้เกิดบาดแผลไม่ให้เกิดแผลที่มันอาจจะเสียดสีกับแขนของผู้บาดเจ็บนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาต สมมตินะสมมติว่าอันนี้แขนท่อนล่างนะครับแขนท่อนล่าง
เจอหลายโรค
หลายข้าง
ยังไงอะ ตาย
โอเคแล้วเดี๋ยว ผมก็ผมก็หลายอย่างแต่รับคู่เดี๋ยวผมช่วยรับใช้เองครับ
คออีกคอคออีก เอาคนเดียวหลายอย่างเลย มาทำงาน เอาถึงเรื่องไหน
เจ็บเจ็บแบบ full option
นะ
ถ้าเป็นขนาดนี้ภาพนี้ลาป่วยไปนะ
มันรู้สึกไม่ดียังไงวะ
อ่านี่เป็นการเรียนเฉยๆครับเป็นการเรียนเฉยๆ ที่การใช้ผ้าสามเหลี่ยมนะครับจัวอยู่ฝั่งเดียวกันกับข้างที่ข้างที่บาดเจ็บนะครับ พับมาเลยครับ
โอ้แจกครบเลยเนาะ
นะครับพอจัวฝั่งเดียวกันฝั่งจัวนะฝั่งจัวอยู่ฝั่งนี้นะครับอยู่ตรงศอกข้างที่บาดเจ็บแล้วก็พาดผ่าน ลำคอนะครับไปด้านหลังไปมัดแบบเงื่อนที่รอดนะครับ
ไม่รอด
รอดครับพี่รอดพี่รอดต้องรอดครับ โอเคนะครับลักษณะนี้เพื่อเพื่อดามไม่ให้ แขนฝั่งนี้นะครับแกว่งนะครับ Basic Life Support คืนชีพขั้นพื้นฐานนะครับ CPR ย่อมาจากอะไรครับ Cardio Pulmonary Resuscitation ครับ Cardio ก็คือหัวใจนะ Pulmonary คือปอด Resuscitation ก็คือการรีกลับมาใหม่นะการรีมามีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับอาจจะโดนสูดดมสารเคมีนะครับ หรือภาวะการวายของหัวใจนะหัวใจไม่มีแรงหัวใจมันขี้เกียจประโยชน์ก็คือช่วยให้เขากลับมามีชีวิตใหม่ มีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งช่วยภายในกี่นาที สี่นาทีแรกหลังจากการหยุดหายใจผู้ป่วยนอนคว่ำหน้าอยู่นะครับให้ผู้ป่วยนอนหงายขึ้นมามือทั้งสองนะครับตบที่หัวไหล่ครับหรือเปล่าคุณครับคุณคุณครับคุณ คุณเป็นอย่างไรบ้างครับ นะครับ อันนี้คือขั้นตอนของการปลุกนะครับพอมองดูแล้วเรียกสติไม่ได้เลย นะเราไม่รู้แหละบางทีอาจจะ หมดสติยังไงไม่รู้แต่ขอเครื่อง เอ อี ดี ขอเรียกหนึ่งหกเก้ามาก่อนนะครับขั้นตอนที่สองไปแล้วก็ ขอความช่วยเหลือเป็นขั้นตอนที่สามพี่ครับช่วยโทรหนึ่งหกเก้าให้หน่อยครับ ถ้าเกิดว่าใครแถวนี้มีเครื่อง เอ อี ดี ให้นำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วยนะครับเสร็จแล้วท่านก็ทำการประเมินนะครับเป็นการกดหน้าผากเชยคางนะครับ ก้มมองดู ก้มมองให้ก้มมองดูหน้าอกนะครับก้มมองดูหน้าอกว่ากระเพื่อมหรือไม่ ถ้าไม่กระเพื่อมแสดงว่า เขาไม่หายใจแล้ว ให้เราสัมผัสได้ถึงลมหายใจของผู้บาดเจ็บรายนั้นเพราะถ้าเกิดว่าเขายังหายใจอยู่เนี่ยลมหายใจเขาก็จะสัมผัสที่แก้มของเรา นะครับ พอดูแล้ว หน้าอกก็ไม่กระเพื่อมนะครับลมหายใจก็ไม่มีไม่สัมผัสแก้มเลย ก็ลองจับที่ชีพจรดู ทำพร้อมกันเลยนะครับก็คือช่วยหน้ากดหน้าผากเชยคางแล้วก้มมองดูลมหายใจไม่สัมผัสให้ท่านเลื่อนนะครับมือที่มาเชยคางเนี่ยไปจับชีพจรไปจับชีพจร จับไม่ได้แน่นอนนะครับไม่มีสัญญาณชีพอะไรเลยแสดงว่าผู้ป่วยรายนี้หัวใจหยุดเต้นนะครับก็คือช็อกแล้วก็ทำการ วางไล่มาจากที่โครงมาหาถึงกลางลำตัวลิ้นปี่นะครับลิ้นปี่อันแรกนะครับจากนั้น จากนิ้วชี้นะครับแล้วก็เหนือมาสองนิ้ว นะครับสองเหนือมาทางศีรษะอีกสองนิ้วเนี่ย เหนือมาทางศีรษะไม่ใช่บนนะครับเหนือมาทางศีรษะนะครับขยับมาอีกสองนิ้ว แล้วค่อยวางส้นมือจะฝั่งไหนก็ได้จะฝั่งถนัดก็ได้หรือฝั่งไม่ถนัดก็ได้แล้วแต่คนนะครับให้วางเหนือ สองนิ้วเหนือมาทางศีรษะนะครับก็คือศีรษะอยู่ฝั่งนี้ให้วางขยับมาเหนือเหนือสองนิ้วมาอีกไม่ได้เป็นการวางทับนะครับเพราะทำการวางทับเนี่ยตรงนี้มันจะไม่อยู่กึ่งกลางหน้าอกแล้วนะมันจะลงมาหากระเพาะเนี่ยท่านจะไปกดกระเพาะของเขาเออ นะครับเราเราจะต้องเหนือสองนิ้วมาพอวางเหนือสองนิ้วเสร็จแล้วแล้วท่านค่อยเอามืออีกข้างหนึ่งมาประสาน นะครับมาประสานแขนตึงหลังตรงนะครับเข่า ให้ยกตูดขึ้นนะครับ ตัวของท่านเองเนี่ยจะต้องอยู่เหนือลำตัวของผู้บาดเจ็บ นะครับแขนตึงนะครับ กดลงไปให้ลึกประมาณประมาณ ห้า เซนหรือประมาณสองนิ้วนะครับหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ กดลงไปแล้วต้องขึ้นมาสุดด้วยนะครับ ให้สังเกตดูไฟ นะครับ แอล อี ดี ฝั่งทางไหล่ทางนี้นะครับ ให้เป็นสีเขียวสองจุด จับจังหวะด้วยนะครับ ไม่เร็วเกินไปนะครับ อ่าโอเคนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือสีเขียว สองอ่ะ แอล อี ดี สีเขียว ขึ้น สองดวงเลยนะครับ แสดงว่าจังหวะได้ความลึกได้